ครับ ผมไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับ กราบเรียนให้ฟังอีกนิดนึง ของจริง ที่ผมได้เห็นกับตา นะได้ประจักษ์กับตัวเอง คือเริ่มแรกนะผมก็เฉยๆนะฮะ หลังจากผมทานชาไปแล้วอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ผมมีอาการดีขึ้นแล้วอีกประการหนึ่งที่ลืมพูดก็คือ หลานสะใภ้ผมครับ หลานสะใภ้ผมอยู่ที่บ้าน วังน้ำเย็นซึ่งเป็นบ้านตัวผมเองเนี่ยอยู่ที่บ้านปัจจุบันนี้นะครับเป็นเอดส์ครับ ไปนอนโรงพยาบาลอำเภอวังม้าครับ ไปนอนโรงพยาบาลหมอบอกให้เอากลับบ้านได้แล้ว บอกให้ไม่เกิน15 วันตาย ผมก็พากลับบ้าน ก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องหลานเขยก็เอาชาตัวเนี้ยไปนะเสนอ กับชาตัวนี้ไปเสนอ ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยมันแพงเว้ยเขาบอกแพงแต่มันดีอะของมันดี ก็รวมพี่รวมน้องกันบอกมา ถ้าคิดว่าดีก็ช่วยกันซื้อแล้วให้หลานกินหลานสะใภ้ก็กินครับ กินนี่ไม่หมดขวดแล้วได้เดือนกว่า ตอนนี้หลานสะใภ้ลุกได้ครับ นี่เรื่องจริงนะครับไปพิสูจน์ได้เราอยู่ที่บ้านไวยพจน์นอนอยู่บ้านไวยพจน์ลุกเดินได้ซักเสื้อผ้าได้กวาดบ้านได้หมอบอกอีก15 วันตาย ไม่ตายครับ4 เดือนแล้วครับ ไม่ตายแล้วแผลผู้พองตามตัวเนี่ยหายหมด ขอโทษนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะแถวนี้เป็น ภายในก็เป็นครับหูเหอนี่เป็นหมด ทานในชาเจสันตัวเนี้ยอย่างเม็ดเนี่ย ไป1 กล่อง แล้วก็ชงไอ้นี่ทานตามไปเรื่อยๆ ก็ผมก็ขนลุกอ่ะผมก็ยอมรับผมกินก่อนเขาตัวเนี้ยผมหายปวดเมื่อยตาผมสว่างแล้วอะไรนี่โรคเอดส์มันลุกขึ้นได้มันเดินได้มันซักผ้าได้แผลผุพองมันหายน้ำหนักขึ้นมา4 กิโลไปพิสูจน์กับผมวันนี้เดี๋ยวนี้ชั่วโมงนี้ก็ได้ ทุกวันนี้อยู่ที่บ้านเพิงมาบ้านวังน้ำเย็นบ้านผม ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆผมกินมาหมดแล้วยอดตะไคร้ใบหญ้าใบยอใบข่าใบขิงสมุนไพรผมกินมาหมดแล้ว ไม่หายปวดอ่ะผมเป็นปวดเข่าปวดหลังปวดเรื้อรัง ผมทานชากระป๋องนี้ผมยังไม่เคยทานเลยเนี่ยผมทานตัวนี้ตัวเดียว แล้วผมหายปวดหลังปวดอะไร ก็เลยนี่เป็นความสมัครใจของผมผมติดต่อเข้ามาเองนะตรงนี้ไม่มีใครชักชวนผมเลย ผมอยากจะเข้ามามีส่วน นะให้ผมทำอะไรก็ได้ตรงนี้เพราะผมเชื่อถืออะ อย่างน้อยๆให้ผม เป็นประชาสัมพันธ์ให้คนรุ่นผมเนี่ยให้ได้รู้คุณค่าว่ายาดียังมีอยู่นะเพราะนั้นอย่าท้อแท้กับชีวิตผมเนี่ย62แล้ว นั่งก็โอยลุกก็โอยเวลาจะลุกก็ต้องค่อยๆอย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเต้นก็ได้ นี่ไม่ใช่มายกมายอนะครับผมไม่ได้ตังค์นะผมมาเนี่ย ไม่มีใครจ้างผมมาผมสมัครใจมาเอง ขอกราบเรียนให้เพื่อนสมาชิกหรือท่านผู้ทรงเกียรติเมื่อดูเทปผมแล้วลองดู นะไม่ต้องลองนะครับ กินเลย ไอ้ปวดปวดเมื่อยเมื่อยหูตาผ้าพางปวดข้อปวดขาปวดเข่าเนี่ยกินเลย ลองดูครับ เชื่อได้เพราะผมเนี่ยเชื่อแล้ว เอาเกียรติของศิลปินแห่งชาติเนี่ยค้ำประกันได้เลย นะของไม่ดีผมไม่กล้ามานั่งพูดหรอกนะมันก็ เกียรติตระกูลของผมมีผมได้รับพระราชทานเป็นศิลปินแห่งชาตินี่ไม่ใช่มีตังค์แล้วจะซื้อได้นะครับต้องทำคุณงามความดีสูงสุดนะงานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่เว้นต้องทำคุณงามความดีจึงจะได้มาซึ่งปริญญานี้ซึ่งสิ่งที่พระราชทานเป็นของเหนือหัวอย่าไปล้อเล่นเพราะนั้นถ้ามีอะไรดีก็พูดว่าดีไม่ดีบอกไม่ดีนะใครก็ไม่มาจับผมไม่มาฟ้องผมหรอกนะผมฝากกราบเรียนไว้ แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้มากินในนี้ตัวใหม่เนี่ยดี
สมุนไพรจีน96
สมุนไพรจีน96เนี่ยกินแล้วมันไม่ล่ะ กินแล้วมันไม่ขี้เกียจอะขยัน มันมันสดชื่นก็ได้หมายว่า ทำให้ดีขึ้นทำให้สมรรถภาพแข็งแรงอะไรเงี้ย ครูไวพจน์จะพูด กับสิ่งที่ได้สัมผัส นะฮะเดี๋ยวพูดออกไปพลาดพลั้งแล้วไม่ดีเพราะว่าเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นศิลปินผู้ใหญ่แล้วผมสองสีแล้วอันไหนดีก็บอกว่าดี แต่ที่จริงๆแล้วคือไอ้สองตัวเนี่ยมันสุดยอดของไวพจน์เลยไวพจน์นี่กินยามาเป็นร้อยๆขนาดแล้วเป็นร้อยๆเป็นเจ้าว่าเป็นพันก็ว่าเถอะ ถ้าตัวผมเองเวลานี้ผมผอมลงมาเกือบ20 กิโลแล้ว นะผมเหลือประมาณ80อะผม102 โลหรือไงเนี่ยผมก็กิน2ตัวเนี่ย นะแล้วอันนี้ก็ ลองกินดูก็มันกระปรี้กระเปร่าจิตใจ สดชื่น
ค่ะ
นะ สดชื่นมันมีแรงมันมีพลังมีคนเราถ้ามีแรงมีพลังแล้วทำอะไรก็ได้มันก็ขยันมันก็นะ ก็อยากจะฝากถึงว่า ถ้าของดีเนี่ย เราก็ช่วยกัน อธิบายช่วยกันเผยแพร่
ค่ะ
ได้ทั้งกุศล ได้ทั้งผลบุญได้ทั้งสตังค์ก่อนเนี่ย แค่นี้ผมอ่านไม่ได้แล้ว ต้องใส่แว่น เนี่ยเครื่องดื่มสมุนไพรเจสันนี่ผมอ่านสบายเลย
ใช่ค่ะ
พอผมกินปั๊บผมบอกจะว่าแต่ขวดละ 5,000 ละขวดละ 15,000 ผมก็ซื้อกิน
ค่ะ
นี่เรื่องจริงผมพูดจากใจเลยเพราะว่าอะไรนะผมกินแล้วผมได้ผลพี่น้องที่ดู VCD จากผมเนี่ยถ้าเชื่อผมลองครับ นะ
ให้ทานเลย
ผมว่าอย่าลองดีกว่ากินแล้วได้ผลเลยดีกว่า
ค่ะ
อ่ะข้อหนึ่งที่ผมเป็นนะไม่รู้ว่าท่านจะถูกโรคเหมือนผมเปล่าหนึ่งผมปวดขา นะปวดขาเป็นอย่างมากปวดขาปวดเอว
ค่ะ
สองผมเป็นเกา
ค่ะ
สัตว์ปีกกินไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้เอามาสิ
ไหมคะ
อันที่สามสายตา อันที่สี่
ค่ะ
มันผอมอะ
ค่ะน้ำหนักหายไปเกือบ 20 กิโล
น้ำหนักมันลดลง อะไรไม่สำคัญไอ้ที่มันหายปวดเมื่อยเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญ
ค่ะ
หายปวดหายเมื่อยสายตาดีเนี่ยอันเนี้ย ผมชื่นชมบอกว่าเนี่ยไวยพจน์เขายืนยันมาอย่างเงี้ยกับไวยพจน์ไม่ใช่ไวยพจน์ไปฟังคนอื่นกินนะไวยพจน์เขากินเองนะ